เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนากันนะคะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ สาม กุมภาพันธ์ จะมีการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ตกหล่นหรือที่ยังไม่ได้รับเงินหรือรับไม่ครบนะคะ และที่สำคัญนะคะ จะต้องส่งรายชื่อไปธกส.ภายใน ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยธกส.จะเตรียมโอนเงินให้กับผู้ที่เช็คสถานะและสถานะอัปเดตอยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ ก็จะโอนเงินเข้าในวันพรุ่งนี้ แต่ในบางท่านสถานะอาจจะไม่เปลี่ยนหรือไม่ได้อัปเดตนะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัญชีเช่นเดียวกันนะคะ โดยจะโอนทั่วไทยทุกจังหวัดที่มีพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท พรุ่งนี้เงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท อย่าลืมเช็คสถานะของตนเองก่อนนะคะ และเช็คเงินเข้าในวันพรุ่งนี้ อัปเดตข่าวดี เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท โอนรอบล่าสุด สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด